วันนี้มีการแถลงข่าวโดยเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาในฐานะประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โครงการผลิตสารคดีชุด My King ในหลวงของเรา ดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับ ท่านเปิดเผยนะครับว่า หกสิบหก ปีที่พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ พระองค์ท่านมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการต่างๆขึ้นมากว่า สามพัน โครงการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ด้วยพระวิริยะอุตสาหะที่ทรงบากบั่นโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยพระวรากายมาเป็นเวลานานหลายสิบปี เพราะฉะนั้น จะมีการเผยแพร่ ให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาคนทั้งโลกนะครับ ด้วยสารคดีเทิดพระเกียรติ My King ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัท เอส ที จี Multimedia จำกัดเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สารคดีในประเทศไทย เมื่อวานนี้มีการแถลงเปิดตัวเป็นสารคดีบันทึกประวัติศาสตร์ชุด My King ในหลวงของเรา ผลิตโดยทีมงาน National Geographic ซึ่งเป็นผู้ผลิตสารคดีคุณภาพระดับโลก อย่างที่บอกเนี่ยนะครับว่าบริษัทสารคดีคุณภาพซึ่งได้รับการยอมรับมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
จัดทำสารคดีชุดนี้ขึ้นเพื่อจะสื่อถึงแนวคิดวิถีปรัชญาและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใช้เวลาถ่ายทำนานถึงสองปี โดยที่ดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านบอกนะครับว่าในวโรกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
บริษัท National Geographic ซึ่งเป็นผู้ผลิตสารคดีคุณภาพแห่งนี้ มอบหมายให้ทีมงานลงพื้นที่ในประเทศไทย
เพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ถ่ายทำพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านในแง่มุมต่างๆแบบเจาะลึกนะคะเพื่อที่จะนำเสนอในรูปแบบของสารคดีเทิดพระเกียรติฉบับบันทึกประวัติศาสตร์ ในฐานะประสบกนิกรชาวไทยคนหนึ่งนะคะอาจารย์สุเมธบอกว่ารู้สึกยินดีที่คนทั้งโลกจะได้มีโอกาสเห็นถึงความเสียสละของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยรวมทั้งได้เผยแพร่พระเกียรติคุณในหลวงของเราให้กว้างไกลอีกครั้งค่ะ
คุณจักรพงศ์สุธีสถาพรจาก เอส ที จี Multimedia บอกด้วยนะครับว่า เตรียมที่จะนำสารคดีชุดนี้ซึ่งด้านหนึ่งนั้นจะผลิตเป็นรูปแบบแผ่น Blu-ray มีการแปลเป็นหลายภาษาเพื่อจะเผยแพร่ทั่วโลก แล้วก็ยังเตรียมที่จะนำไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์ที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสในช่วงต้นปีหน้าด้วยเนี่ยนะฮะ
เพื่อให้ต่างชาติได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะคะนอกจากแผ่น Blu-ray แล้วยังทำออกมาเป็นรูปเล่มหนังสือที่สวยงามด้วย
ความหมายของสารคดีเรื่องนี้น้องไทย
จะเปรียบในหลวงเหมือนเป็นพ่อผู้นำวิชาแล้วก็แสงสว่างมาสู่พระประสบกนิกรชาวไทยค่ะเนื้อหาก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องราวของพระราชประวัติพระราชกรณียกิจประจำวันของพระองค์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงทรงขึ้นครองราชย์พระอิสริยภาพในรูปแบบวิชาของพ่อผ่านการบอกเล่าจากเรื่องจริง รวมไปถึงแรงบันดาลใจโดยดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ นอกจากนี้ยังมีอักขระผลงานแห่งพระอัจฉริยภาพทั้งเก้าด้านพร้อมความประทับใจจากหกสิบหกนักเขียนกิตติมศักดิ์ สารคดีชุดนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตทำหน้าที่บรรยายบทสารคดีฉบับภาษาไทยด้วยค่ะ
สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าจะนำสารคดีเทิดพระเกียรติชุดนี้ออกฉายทางททบห้า เก้าสิบเก้า ตอน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปด้วยนะครับให้คนไทยได้รับชมก่อน
ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็นข่าวดีที่นำมาแจ้งกับท่านผู้ชมเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ขณะที่เราติดตามสถานการณ์ข่าวสาร